สวัสดีครับ ผมนายแพทย์กิตติพันธ์ เลิศเกษมครับ เส้นเลือดขอดเนี่ยเรามักจะหมายถึงเส้นเลือดโป่งพองที่บริเวณขานะฮะ ขนาดมากกว่า 3 มิลลิเมตรเป็นต้นไปคือเรียกว่า 4 มิลลิเมตรเราจะเห็นแล้วเส้นเลือดขอดขึ้นมาเลยนะฮะขึ้นที่อื่นๆเนี่ยอันนี้เนี่ย มักจะไม่เรียกว่าขอดนะ แล้วก็อันนี้ต้องมีการสืบหาสาเหตุนะครับผมยกตัวอย่างคนไข้3รายคนไข้รายแรกเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุสัก 20 ปี เคยอุบัติเหตุที่บริเวณกะโหลกศีรษะนะหลังจากนั้นมีเส้นเลือดเหมือนเส้นเลือดขอดที่ขาแต่มาขึ้นที่หน้าครับ ซึ่งผมก็ตรวจแล้วเนี่ยพบว่าอ้อเขามีความผิดปกติคือหลอดเลือดแดงหลอดเลือดดำมาต่อกันนะเป็นลัดวงจร นะครับก็เลยมีเส้นเลือดขึ้นโผล่ที่บริเวณหน้าอันนี้ก็ต้องไปพบแพทย์นะฮะซึ่งแพทย์ก็จะฉีดสีแล้วก็จะไปอุดรูที่ลวดติดต่อกันนี้รายที่2ฮะผู้ป่วยอายุ 30 ปีเป็นผู้ชายมีเส้นเลือดปูดขึ้นที่หน้าอกเป็นก้อนเลยฮะ ซึ่งผมอัลตราซาวด์แล้วเนี่ยพบว่าโอ้มีหลอดเลือดเต็มไปหมดแล้วอันนี้ก็เป็นความผิดปกติตั้งแต่กำเนิดของคนไข้เช่นกันที่หลอดเลือดดำเนี่ยควรจะหายไปกับไม่หายไปนะครับอันนี้ผมก็รักษาโดย การฉีดยานะจากอัลตราซาวด์จะเห็นนะเป็นก้อนเป็นก้อนของเส้นเลือดอยู่ใต้ ชายโครงนี่นะครับ คนไข้รายที่3เป็นผู้ป่วยอายุประมาณ50 ปีผู้หญิงนะบอกว่า จะมีอาการขาซ้ายบวมเป็นเป็นหายหาย แล้วพบว่าที่บริเวณหน้าท้องเนี่ยจะมีนะฮะ จะมีเส้นเลือดขอดขึ้นบริเวณหน้าท้องครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกเส้นเลือดขอดเอาไว้ที่ขาแต่นี่คือเส้นขึ้นตามหน้าท้อง อันนี้ผมพบครับว่าเส้นเลือดขอดของผู้ป่วยรายนี้นะฮะ เขามาจากการที่หลอดเลือดตีบตัน ในช่องท้องครับ เพราะฉะนั้นหลอดเลือดตีบตันในช่องท้องเนี่ยเขาเลยไม่รู้จะขึ้นไปไหนกลับเข้าสู่หัวใจไม่ได้เขาก็เลยขึ้นมาอยู่ตามหน้าท้องเพื่อหาทางลัดไปสู่หัวใจเราก็คิดง่ายๆครับเหมือนกับคนไข้ที่ มีเหมือนรถทางถนนนะฮะอยู่ดีก็มีคนมาอุดทำให้ตีบเส้นเลือดตีบเนี่ยเขาก็หาทางลัดไปตามซอยเล็กซอยน้อยก็เหมือนกันครับ ถ้ามีหลอดเลือด ลึกในท้องมีตีบเนี่ยเขาก็จะวิ่งไป เส้นอื่นๆซึ่งทำให้เราเห็นหน้าท้องนะครับซึ่ง ลักษณะอย่างนี้เนี่ย เมื่อท่านเจอลักษณะคล้ายๆเส้นเลือดขอดที่ขาแต่อยู่ที่ไหนๆในร่างกายนะครับท่านควรจะไปพบแพทย์นะครับเพราะว่าอาการเหล่านั้นถือเป็นความผิดปกตินะครับ และแพทย์จะได้ให้คำแนะนำในการรักษาที่ถูกต้องต่อไปสวัสดีครับ